เธอมันแน่อยู่แล้ว อรอนงค์ ก็เปิดตัวไปเลยสิจ๊ะ ในวันที่ 20 กันยายน 2568 ท่านผู้หญิงอรอนงค์บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระองค์เจ้าอุรุพงษ์ที่วัดเบญจมบพิตร เนื่องจากวันที่ 20 กันยายนเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภช พระปิโยรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในเวลา 6 นาฬิกา พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์เดินทางไปบำเพ็ญกุศลตักบาตรและถวายสังฆทานพระราชทาน อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภช เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานคร ในการนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิราธิบดี เจ้าคณะภาค 17 เจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เมตตาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีดังกล่าว พร้อมด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามจำนวน 10 รูป เป็นที่ชื่นชมเป็นที่รอคอยในกลุ่มแฟนคลับของคนที่รักพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์เป็นอย่างมาก ในการออกงานครั้งนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า มีความสวย มีความงดงาม น่าจะไปทำการศัลยกรรมมาใหม่ เพื่อให้หน้านั้นมีความงดงามมากกว่าเดิม เพราะตอนนี้ก็มีการแข่งกันระหว่างนางในหลากสี ซึ่งในการนี้ก็ดูเหมือนว่ามีคนที่มาแรงด้วยเช่นกัน งานนี้จะหลุดโผหรือไม่ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า และเพื่อนๆคิดว่างานนี้อรอนงค์กลับมาอย่างสมศักดิ์ศรี จะมีการสถาปนาอะไรหรือไม่ หรือว่าจะถูกสกัด หรือว่าจะมีรายใหม่ขึ้นมา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตอนนี้หน้าตาก็เข้าที่ หลายๆ คนได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับใบหน้าว่าดูท่าทางจะสวยขึ้นนะ ดูจากด้านข้างแล้วรู้สึกงดงามอ่อนหวานมาก เพื่อนๆล่ะคะ คิดว่างานนี้บารมีของอรอนงค์นั้นจะมาเทียบเท่าเจ้าคุณพระหรือไม่ คิดว่าจะมีการสถาปนาหรือไม่ หรือว่าอยู่กันไปแบบวันๆแบบนี้ คือสุดท้ายแล้วอาจจะไม่มีใครขึ้นมาเทียบเจ้าคุณพระได้อีกหรือเปล่า คือหมายถึงว่าตำแหน่งนี้ก็ให้มันอยู่แบบนี้ต่อไป แล้วก็จะไม่มีการสถาปนาขึ้นมาใหม่หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเหมือนว่าจะมีความโดดเด่น มีความเด่นดังมากกว่าคนอื่น แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้รับการสถาปนา แต่ในครั้งนี้ที่ออกมาหลังจากที่หายไปนานถึง 3 เดือน จะได้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดหรือไม่ หรือว่าสุดท้ายแล้วก็จะอยู่ได้เพียงแค่ตำแหน่งเท่านี้